สวัสดีครับทุกท่าน มังงะรีวายคลิปนี้ จะพาทุกท่านมาพบกับ สุดยอดการ์ตูน ตาหวาน การ์ตูนผู้หญิงฮะอันดับหนึ่งตลอดกาลนั่นก็คือคำสาปฟาโรห์นั่นเองครับผม นี่นะครับคำสาปฟาโรห์นะครับผม การ์ตูนตาหวานหรือการ์ตูนโชโจในภาษาญี่ปุ่น เป็นการ์ตูนของเด็กผู้หญิงนะครับผม ถ้าการ์ตูนโชเนนอันดับหนึ่งคือดราก้อนบอล คำสาปฟาโรห์ก็คือการ์ตูนโชโจอันดับหนึ่งตลอดกาล ยืนคู่กับดราก้อนบอลนั่นเองแต่ว่าจะต่างกันตรงที่ดราก้อนบอลอ่ะจบไปแล้วแต่คำสาปฟาโรห์ปัจจุบันนี้ยังไม่จบนะครับผม คำสาปฟาโรห์ตีพิมพ์ครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น ปีพ.ศ. 2519 โดยสำนักพิมพ์อากิตะโชเทนนะครับปัจจุบันนี้ ก็40กว่าปีแล้วก็ยังไม่จบนะครับผม ในคลิปที่ผมเอามาให้ชมนี้ เป็นของสำนักพิมพ์ยอดธิดานะครับผมคำสาปฟาโรห์ตีพิมพ์ในประเทศไทยครั้งแรกโดยสำนักพิมพ์ยอดธิดานะครับผม สำนักพิมพ์ยอดธิดาได้มีการตีพิมพ์คำสาปฟาโรห์หลายหลายครั้งหลายเวอร์ชันนะครับ มีเวอร์ชัน S M L คือเล็กกลางใหญ่ในคลิปนี้ที่ผมเอามาให้ชมนี่คือ เวอร์ชัน รูปไซส์ขนาดกลางนะครับจะมีพิมพ์เวอร์ชันที่เป็น ฉบับเล็กบางๆด้วยแล้วก็จะมีเวอร์ชันฉบับหนาใหญ่ๆด้วยนะครับผมสำหรับ เวอร์ชันนี้21เล่มจบ ต้องขออภัย21เล่ม ครบชุด แต่ไม่จบนะครับผมเพราะว่าปัจจุบันยังไม่จบนะครับผม ตีพิมพ์ครั้งแรกโดยในประเทศไทยโดย สำนักพิมพ์ยอดธิดานะครับผม นี่ครับสัญลักษณ์ของ สำนักพิมพ์ยอดธิดา นะฮะ ซึ่งในอดีตนั้น สำนักพิมพ์ยอดธิดา ก็ได้ มีการตีพิมพ์ คำสาปฟาโรห์ เป็นรายสัปดาห์ในนิตยสารยอดธิดาพาฝันของสำนักพิมพ์ยอดธิดาเองนะครับผม ส่วนปัจจุบันนี้ คำสาปฟาโรห์มีการตีพิมพ์ ในแบบรูปเล่มฉบับลิขสิทธิ์โดยสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจนะครับผม รูปเล่มก็จะเป็น ตามฉบับลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นคือ เล่มจะบางกว่านี้นะครับและจำนวนเล่มก็จะ มีถึง58เล่ม58เล่มของวิบูลย์กิจกับ21เล่มของยอดธิดาเนี้ย เนื้อหาเท่ากันครับเนื้อหาเท่ากัน ปัจจุบันนี้ ทางวิบูลย์กิจ ก็ไม่ได้ตีพิมพ์ต่อนะครับ ซึ่งหลังจากที่อาจารย์โฮโซกาวะได้หยุดเขียนไปเป็นเวลา10กว่าปี ปัจจุบันอาจารย์โฮโซกาวะได้กลับมาเขียนลงในนิตยสารการ์ตูนของญี่ปุ่นคือนิตยสารปรินเซสนะครับ แล้วก็มีการพิมพ์รวมเล่มที่59 60 61 62ออกมาแล้วนะครับ แต่ทางของไทยวิบูลย์กิจเขาก็ไม่พิมพ์ต่อ ผมก็ไม่แน่ใจรายละเอียดทำไมอาจจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไร นะครับอันนั้นก็ไม่ทราบได้นะครับผม แต่มีสำนักพิมพ์ที่ไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยได้ทำการพิมพ์ต่อคือสำนักพิมพ์จัมโบ้นะครับได้ตีพิมพ์เล่ม59 60 61 62ออกมาแล้วนะครับผมดังนั้น หากท่านใดที่มีชุดนี้ของยอดธิดาหรือมีชุด59เล่มของ58เล่มของวิบูลย์กิจ ก็ไปหาซื้อเล่มที่60 61 62ของสำนักพิมพ์จัมโบ้ มาได้ครับเนื้อหาจะต่อกันนะครับผม สำหรับคำสาปฟาโรห์นะครับผม ปัจจุบันเนี่ยเป็นระยะเวลากว่า40กว่าปีแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะครับจน ผู้เขียนเขียนตั้งแต่เป็นสาวจนทุกวันนี้เป็นคุณป้าไปแล้วนะครับอาจารย์โฮโซกาวะนะครับแกให้สัมภาษณ์กับทางญี่ปุ่นว่าปัจจุบันนี้ก็คืออยากจะเขียนให้จบเพราะแกก็อายุมากแล้วกลัวว่าจะเขียนไม่จบนะครับผมแต่ใจหนึ่งแกก็บอกว่าแกก็ไม่อยากให้จบนะครับผม แต่เชื่อว่า แฟนๆก็อยากจะอ่านตอนจบแล้วฮะ ผมจำได้เลยครับผมไปร้านเช่าการ์ตูน สมัย30ปีก่อนเนี่ยทุกร้านจะมีเรื่องนี้ วางอยู่ในชั้นให้เช่านะครับผม คือแบบไม่ว่าคุณ จะอ่านการ์ตูนผู้หญิงหรือไม่อ่านก็แล้วแต่มันต้องผ่านตาครับคำสาปฟาโรห์เนี่ยคือมัน เปรียบกับดราก้อนบอลนะมันฮิตขนาดนั้นแหละครับฮิตมากได้รับรางวัล โชกากุ คังมังงะอวอร์ด จากทางญี่ปุ่นด้วยครับเป็นมังงะยอดเยี่ยมแต่ว่าเป็น มังงะ โชโจหรือการ์ตูนตาหวานผู้หญิงยอดเยี่ยมแต่ยอดขายรวมเล่มอยู่อันดับ3ของสายการ์ตูนผู้หญิงนะครับส่วนอันดับ1อันดับ2นี่ผมไม่ทราบนะครับผม ซึ่ง ผมบอกไว้ก่อนว่าในคลิปนี้จะไม่ ลงรายละเอียดเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อ่าน เพราะด้วยจำนวนเล่มที่มันมากขนาดนี้แล้วก็ มันคงเป็นแนว โรแมนติกแน่นอนเลยผม ไม่ใช่แนวนะครับ ผมก็เลยไม่รู้รายละเอียด ดังนั้นในคลิปนี้ ก็จะบอกเล่าเรื่องทั่วๆไปเกี่ยวกับคำสาปฟาโรห์ มังงะคำสาปฟาโรห์และ จะให้ดูหน้าปก แต่ละเล่มของพิมพ์ยอดธิดาพิมพ์นี้นะครับผม แล้วก็ลายเส้นนะครับผม อันนี้ ฉบับที่1นะครับ ถึงผมจะไม่อ่านแต่ก็พอรู้รายละเอียดนิดหน่อยๆว่า ตัวเอกของเรานางเอก เนี่ยชื่อแครอลนะครับ ส่วนพระเอกเมมฟิสหรือเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แครอลกับเมมฟิสนะ อันนี้ หน้าปกฉบับที่1ฉบับที่2ครับ ฉบับลิขสิทธิ์ หน้าปกจะไม่เหมือนกันนะจะไม่เหมือนแบบนี้นะครับสำหรับฉบับลิขสิทธิ์หน้าปกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ฉบับที่3ดูลายเส้นข้างในหน่อยละกัน ลายเส้นก็จะเป็นแนวการ์ตูนโชโจสมัย 40 ปีก่อนนะครับ ก็คือ ลายเส้นอ่อนหวานพลิ้ว พลิ้วไหวละเอียดประณีตตาจะโตโต สวยงามนะครับ นี่คือลักษณะของการ์ตูนโชโจหรือการ์ตูนผู้หญิงตาหวานนั่นเองนะครับ ลายเส้นสลวย สวย พลิ้วไหวอ่อนโยนอ่อนหวานประณีตนะครับผม ก็จะเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของการ์ตูนแนวโชโจในสมัยก่อน นะครับ เหมือนกับพวก แคนดี้จอมแก่น กุหลาบแวร์ซายหรือ อะไรอีกอะ ฟอสทีนจอจี้อะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่ง การ์ตูนลักษณะแบบเนี้ย โชโจเนี่ยมันไม่มีแล้วยุคนี้ แม้แต่ในประเทศญี่ปุ่นเองก็ไม่มี นะครับ ลายเส้นแบบเนี้ย มันไม่มีแล้วมันกลายเป็นความ คลาสสิกไปแล้วครับ นี่ครับ ลายเส้นจะพลิ้วไหวสลวยผมยาวสลวยสวย ตาโตๆครับเขาเรียกการ์ตูนตาหวานนะ คำสาปฟาโรห์นี่แบบ ทุกร้านหนังสือในประเทศไทยต้องมีอ่ะยุคนั้นน่ะ คือต่อให้คุณไม่อ่านนะแต่คุณต้องเดินผ่านมัน นึกเอาดูแล้วกันครับฮอตฮิต คลาสสิกมาก เล่มที่8นะครับผม เล่มที่9เล่มที่10เล่มที่11 Ouke No Monshou นะครับ12เล่มที่13เล่มที่14เล่มที่15เล่มที่16เล่มที่17 18 19 20เล่มที่20ลายเส้นนะครับ เล่ม ที่21เล่มสุดท้ายของชุดนี้แต่ยังไม่จบนะครับ เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่แบบแฟนๆรอคอยตอนจบ มากที่สุด คืออยากรู้ตอนจบมากที่สุด ถ้าทางโชเนน ก็จะมีเบอร์เซิร์กเหมือนกัน เบอร์เซิร์ก อันนั้นก็ยังไม่จบ แฟนๆก็อยากจะรู้ตอนจบ นี่ก็คำสาปฟาโรห์ก็เช่นเดียวกัน เป็นการ์ตูนหนึ่งในการ์ตูนที่ แฟนการ์ตูนเนี่ยรอตอนจบมานานละ ก็ยังไม่จบสักทีนะครับผม และไม่รู้ว่าจะได้อ่านหรือเปล่านะครับผม อ้อแถมให้อีกหน่อยนึง เป็นการ์ตูนที่ เป็นแรงบันดาลใจเขาเรียกว่าอะไร ถ้าใช้คำพูดให้ดูดีก็คือแรงบันดาลใจหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าจะพูดตรงๆคือมันก๊อปปี้หรือเปล่าคือมันมีละครไทย เรื่องหนึ่งนะครับผม ซึ่ง มันมีหลายๆอย่างในละครไทยเรื่องนั้นน่ะ เหมือนกันอันเนี้ย มัน ผมไม่บอกแล้วครับว่าเป็นละครเรื่องอะไรเป็นละคร เอาแค่ว่าเป็นละครที่ ฮิตนะครับผม เป็นละครไทยที่ฮอตฮิต แล้วก็มีหลายๆอย่างในละครเรื่องนั้นที่มันตรงกับ ในคำสาปฟาโรห์นะครับผม เขาใช้คำว่าอะไรแรงบันดาลใจเหรอ ไม่รู้นะมันต่างจากก๊อปปี้ ตรงไหนยังไงนะครับผม แต่ไม่บอกนะครับว่าเป็นเรื่องอะไร นะครับผม โอเคสำหรับ คำสาปฟาโรห์ Ouke No Monshou ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อ๋อแถมให้อีกนิดนึงสำหรับพิมพ์ ยอดธิดาเนี่ยครับ ไม่น่าจะหาซื้อได้แล้วนะ เอ้ยแต่ผมเห็น บางร้านมีนะผมโฆษณาให้เลยร้านที่ระยอง ผมเห็นมีอยู่พิมพ์นี้แหละมือหนึ่งเลยไม่รู้เขาขายไปหรือยัง ท่านที่อยู่ระยองหากสนใจก็ลองไปถามดูได้นะครับผม แต่ร้านที่โคราชมีพิมพ์ของ วิบูลย์กิจพิมพ์ลิขสิทธิ์นะครับผม ท่านที่สนใจก็ลองติดต่อดูได้นะครับผม ขอบคุณท่าน สมาชิกทุกคนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม